มาค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะพาทัวร์สวนที่บ้านนะคะ เริ่มต้นด้วยทางเข้าบ้านเลย ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วกินได้นะคะ เป็นรั้วต้นเต่าล้างนะคะ เราเอาไว้กินยอดมัน ตรงนี้จะเป็น ต้นพวงครามนะคะ ถ้าถึงฤดูของมันมันจะออกดอกสีม่วงสวยมาก แล้วก็นี่เป็นต้นมะเดื่อป่า ต้นมะเดื่อป่านะกำลังออกลูกเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่สุก อันนี้เป็นต้นชมพู่นะคะชมพู่อะไรนะ ชมพู่ทับทิมจันทร์ กำลังงามเลยค่ะทุกคน แต่ว่ายังไม่ออกลูกนะ ผึ้งเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะสระน้ำที่มีแต่ปลาดุกของคุณปู่นะคะ เห็นไหม ลูกมะเดื่อป่า สวยมาก อันนี้เป็นลูกแก้วมังกรที่เราจะไม่มีวันได้กินมัน เพราะว่ามันไป ออกลูกอยู่บนยอดต้นมะม่วง นี่คือต้นเชอรี่ค่ะ กำลังออกลูกหนึ่งลูก เห็นไหม สูงเกินเด็ดไม่ถึง นี่ค่ะรังชันรงค์ น้ำผึ้งชันรงค์ น่าจะมีตัวอยู่นะ ก็อันนี้เป็นต้นอะไรไม่รู้ ไม่รู้เลย อันนี้ต้นชมพู่ อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้อีก เห็นไหม เหมือนเข้ามาในป่าดงดิบเลยอะ เห็นต้นนี้ไหมคะ เห็นไหมคะ มันคือต้นอะไร มีลูกด้วย มีแต่ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ทุกคนน่าเบื่อไหม นี่คือต้นน้อยหน่าค่ะทุกคน เป็นต้นน้อยหน่าที่พ่อปลูกไว้นะคะ หลายต้นอยู่ เพราะว่าลูกสาวชอบกิน ตรงนี้เป็นสวนผักเล็กๆของแม่นะคะ เห็นไหม เห็นต้นฟักทองไหมคะ ต้นฟักทองกำลังออกดอกเลย แล้วก็มีผักอยู่ 2-3 ต้น <laughs> มีผักอยู่ 2-3 ต้น แต่ว่าฟักทองกำลังออกดอกงามๆเลยนะคะ เมื่อเช้าเราก็กินยอดฟักทอง โอ้ นี่ไง ต้นน้อยหน่ากำลังออกลูกเลยนะคะ พ่อห่อไว้ เดี๋ยวก็คงได้กินอยู่ ห่อไว้ละ เดี๋ยวน่าจะได้กิน ต้นกล้วยนะกล้วยงามๆ นี่ก็รังชันโรงอีกแล้ว จะมีรังชันโรงทั่วสวนเลยนะคะทุกคน แอบซ่อนๆอยู่ตามต้นไม้ นี่จะพาไปดูสระ จะพาไปดูสระ สระเนี่ยเห็นไหมเห็นต้นมะพร้าวไหมคะต้นมะพร้าวสูงมาก ไม่เคยจะสอยได้กินสักที โอ้ ปีนี้น้ำยังไม่ขึ้นเยอะเลยนะคะ ทุกทีน้ำจะแบบปริ่มขึ้นมาถึงข้างบนต้นมะพร้าวนี่เลย แต่ปีนี้ฝนเพิ่งจะมาก็เลยยังไม่มีน้ำเยอะสักเท่าไหร่ แต่นี่ก็เป็นสระน้ำที่โม้เอาไว้ว่า มีแต่ปลาตะเพียนของพ่อนะคะ แต่ เราจะลงไปดีไหม นี่ค่ะทุกคน สระน้ำของที่บ้านนะคะ เป็นสระเพื่อการเกษตรนะคะ เรากักเก็บน้ำเอาไว้รดน้ำต้นไม้ในตอนฤดูร้อน แล้วก็เลี้ยงปลาด้วย ในนี้ก็จะมีปลานิล ปลาทับทิมนิดนึง แล้วก็ปลาตะเพียนเยอะมาก แล้วก็นี่ก็เป็นต้นมะเดื่อป่าอีกแล้วนะคะ ต้นมะพร้าว แล้วก็เปลที่ขาด <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูอันสวนอะไรนะ ส้มโอทับทิมสยาม นี่ค่ะ ต้นส้มโอ เพิ่งปลูกได้ 2-3 ปีอ่ะ มันยังไม่โตมากเท่าไหร่ 2 ปีกว่า 3 ปีเองมั้ง น่าจะ นี่ไงคะห่าน เห็นห่านไหม กำลังออกลูกเลยทุกคน เห็นไหม ลูกส้มโอต้นนี้ดกมาก มีหลายลูก แล้วก็ไก่งวงค่ะ เห็นไหม ไก่งวง